ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สมุนไพรว่านรางจืดของพี่นาเนาะเขามีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเขานะคะ สีก็น่าดื่มจริงๆเลยค่ะ น่าจิบน่าดื่มเนาะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นาพาพี่พี่น้องนะคะ มาดูต้นว่านรางจืดของพี่นาเนาะ ว่านรางจืดนะจัดเป็นสมุนไพรไทยนะที่นิยมปลูกไว้ตามบ้านนะคะ เพื่อที่จะเวลาที่เรามีคิดว่าในตัวเองนะมีสารพิษอะไรตกค้าง เวลาไปฉีดยาฆ่าแมลงมาหรือว่าไปกินอะไรที่มันแบบว่ามีพิษมา หรือกินอะไรที่สะสมเป็นเวลานานๆอย่างพี่นาเนี่ยกินกาแฟนานมากๆเลยนะคะกินมาหลายปีแล้วเนาะแล้ววันหนึ่งก็หลายแก้วเนาะ อ่าพี่นาก็ชอบที่จะนำว่านรางจืดนะคะไปต้มน้ำนะจิบเป็นชาเพื่อที่จะชะล้างนะความ สารพิษอะไรที่มันไม่ดีในร่างกายออกไปเนาะ ต้นของเขาก็จะเลื้อยขึ้นต้นหม่อนนะคะพี่นาชอบให้เขาเลื้อยขึ้นต้นหม่อนเขาไม่มีมือเหมือนตำลึงนะแต่ว่าเขาจะอาศัยใช้ ลำต้นเนี่ยพันพันขึ้นไปนะเนี่ย อันนี้อันนี้พี่นาก็ ตัดก้านของเขามาปักชำเนาะใบก็เลยเยอะไปหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ต้มหมดนะคะไม่ต้องต้มหมดต้มพอตั้งประมาณอ่าสี่ห้าใบหรือจะมากกว่านั้นแต่ว่าไม่เกินสิบใบนะสำหรับพี่นาเนาะ พี่นาจะประมาณ เดือนหนึ่งสักหนหนึ่งนะพี่นาก็จะต้มรางจืดนะ เพื่อที่จะชะล้างอะไรที่พี่นากินเข้าไปเป็นเวลานานๆอย่างกาแฟอะไรแบบนี้นะคะพี่นาก็จะล้างออกบ้างนะคะ นี่อันนี้หม้อต้มนะต้องขอบคุณช่องพี่อ้อยเลยนะอันนี้หม้อต้มหม้อหนึ่งได้มาจากช่องอ่าพี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยกมลรัตน์นะคะ สบายเลยนะหม้อเล็กๆเนาะพี่นาก็ใช้ต้มรางจืดต้มสมุนไพรนะคะขอบคุณพี่อ้อยเนาะเนี่ยต้มแบบนี้ค่ะ ต้มให้เดือด สักประมาณ กะเอาอะค่ะให้ให้น้ำเขาออกมาเป็นสีแบบนี้เนี่ยเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบเนี้ย สำหรับใครที่เป็นอ่าความดันโลหิตสูงหรือว่าเบาหวานนะพี่นาว่าดีมากๆเลยค่ะพี่นาเนี่ยเป็นความดันโลหิตสูงนะแต่ว่าไม่มากนะพี่นาก็จิบประจำมีความรู้สึกว่ามันเบาสบายศีรษะยังไงบอกไม่ถูกนะสำหรับใครที่เป็นเบาหวานนะคะ สำหรับ ผู้ที่เป็นเบาหวานเนาะก็ มีมี แพทย์แผนไทยเนี่ยยืนยันมาบ้างว่าสำหรับใครที่เป็นโรคเบาหวานก็สามารถกินลดน้ำตาลในเลือดได้นะคะ สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้แต่ว่าจะต้อง กินในปริมาณที่พอดีนะหรือหรือว่า ปรึกษาแพทย์นะที่เรารักษาอยู่ด้วยร่วมด้วยก็จะดีไม่น้อยเลยนะคะ มีประโยชน์ก็ต้องมีโทษเนาะ เราสมควรที่จะกินในปริมาณที่พอดีนะไม่มากเกินไปอย่างพี่นาพี่นาก็จิบประจำนะประจำเลยนะอาทิตย์หนึ่งสักหนหนึ่งพี่นาจะต้มมาดื่มนะคะก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเนาะ จ้ะ ค่ะพี่นาก็นำมาบอกเล่าเนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีมาปลูกในไร่ในสวนก็นำนำมาปลูกเนาะเพราะว่าดอกของเขาเนี่ยเป็นไม้ประดับได้เลยนะเป็นดอกสีม่วงขาวๆเวลาเขาเลื้อยขึ้นไปเนี่ยโอ้โหสวยงามมากๆเลยพี่นากำลังจะขยายทำเป็นซุ้มนะซุ้มรางจืดนะเพราะว่าดอกสวยมากๆค่ะจ้าพี่นาก็พามาให้รับชมกันเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะคะและพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ